สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะบอนสีนะคะไปป้ายแดงๆแบบสวยมากๆท่านผู้ชมมีทั้งป้ายแดงป้ายเขียวป้ายชมพูมาหมดเลยนะท่านผู้ชมค่ะวันนี้นะคะอีกคลิปหนึ่งนะคะเป็นบอนสีราคารวมส่งนะท่านผู้ชมค่ะวันนี้ฝ้ายไม่ได้มาคนเดียวนะมากับน้องแกงส้มด้วยใครคิดถึงน้องแกงส้มเมื่อกี้มานอนอยู่ตรงข้างหน้าเลย ตอนนี้ไปเล่นตรงนู้นแล้วแกงส้มมานี่เร็ว อ่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะมีบอนสีป้ายนะคะสีชมพูสีแดงนะคะไซส์ตั้งแม่นะคะส่วนใหญ่จะเป็นไซส์ตั้งแม่กันหมดเลยท่านผู้ชมค่ะ นางรากสดเทวีไซส์ตั้งแม่ก็มีแต่ว่า <laughs> อยู่ในกระถางสีอยู่เลยท่านผู้ชมฝ้ายยังไม่ได้อัพกระถางให้ท่านผู้ชมเอาไปอัพกระถางเอานะคะท่านผู้ชมค่ะ แล้วก็มีเทพเทวฤทธิ์นะคะไซส์ตั้งแม่ใหญ่ๆโตๆบึ้มๆเลยนะคะ มีชายชนนะคะวันนี้มีแดงแปรดด้วย แต่ต้นไม่โตมากนะคะไอ้ที่แดงแปรดนะเนาะท่านผู้ชม มณีล้อมเพชรก็มีท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ต้นแรกกันเลยนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะอ่ะต้นนี้นะคะวันนี้เป็นคลิปบอนสีราคารวมส่งนะ อันนี้นะคะชื่อว่าดวงอัมพรท่านผู้ชมไซส์นี้คือเขาหน้าเขามีความสวยมากเลยนะท่านผู้ชมค่ะ นะไซส์นี้ท่านผู้ชมเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งดวงอัมพรนะคะ หน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะหน้าสวยๆเลยนะ เออไฟลืมแจ้งนะคะมีปลายทางทั่วประเทศจะส่งให้แบบไปรษณีย์นะคะ แล้วก็ ถ้าใครสนใจนะคะโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ เก้า หก หก หนึ่ง เจ็ด นะคะ หรือจะแอดไลน์ก็ได้นะคะท่านผู้ชมค่ะได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด นะคะท่านผู้ชมค่ะนี่ค่ะแกงส้มใครเป็น เอฟ ซี แกงส้มคะวันนี้ หายดื้อแล้วนะคะ <laughs> นี่แกงส้ม สวัสดี เอฟ ซี หน่อยค่ะ เจ้าหมูอ๋อไปแล้ว อ่านี่ท่านผู้ชมค่ะสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะเดี๋ยวฝ้ายจะไล่ไปดูทีละต้นเนาะเมื่อกี้ดวงอัมพรร้อยห้าสิบ อันนี้ขุมทองนะคะขุมทองหน้าแดงๆท่านผู้ชมเอาไปอัพกระถางนะหน้าแดงๆใบกลมๆนะคะเขาจะมีความแข็ง ใบเขาแข็ง เอาไปกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งฝ้ายลืมแจ้งเนาะถ้าลูกค้าโทรมาช่วงเช้านะคะฝ้ายจะส่งให้เลยวันพรุ่งนี้นะคะท่านผู้ชมคะแต่ถ้าลูกค้าสนใจนะคะอยากจะเอาไว้รวมยอดในรอบของ รอบส่งวันเสาร์ก็ได้นะคะท่านผู้ชมขาเนาะ นะคะรอบส่งต่อไปเนี่ยเร็วๆนี้คือวันพรุ่งนี้นะคะวันจันทร์นะคะแต่ถ้าลูกค้า สนใจแต่ว่าอยู่นอกรอบส่งคือหมายความว่าฝ้ายกลับไปแล้วก็คือจะเป็นรอบส่งวันเสาร์นะคะ อันนี้ขุมทองต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ มีอยู่ นี่ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาท อ่ะท่านผู้ชมอันนี้มณีล้อมเพชรนะคะ มณีล้อมเพชรเห็นไหมคะสองใบเขาเปิดเปิดด่างนะ สะกิดด่างมาแบบนี้แต่ว่าสองใบนี้เห็นไหมคะ ใบนี้ก็ติดด่างมาอยู่ท่านผู้ชมต้นไม่โตมากนะคะต้นนี้นะท่านผู้ชมค่ะสามร้อยบาทรวมส่งนะคะ สามร้อยบาทรวมส่งนะคะมณีล้อมเพชรนะคะ อ่ะไปกันต่อค่ะท่านผู้ชม ฝั่งนู้นก็สวยมากอันนี้นารีบูรพานะคะไปกันที่ไม้ป้ายชมพูบ้างนะคะ ไม้ป้ายชมพูต้นโตๆท่านผู้ชมเอาไปอัพกระถางเอานะ นี่ค่ะ เอาไปอัพกระถางเอามาแล้วมาแล้ว อืมไอ้เจ้าหมูท่านผู้ชมค่ะวันนี้ นี่ค่ะ แกงส้มเล่นอะไรเลยลูกไม่เอานะคะคนเก่งไป มาโอ้ยโอ้ยท่านผู้ชมดู โอ้ยช่วยแม่ขายของเหรอลูกสาว น่ารักจังเลย ท่านผู้ชมค่ะวันนี้แกงส้มมาขายของนะคะเต็มรูปแบบ เต็มรูปแบบเลยนะคะ ท่านผู้ชม อ่ะนารีบูรพากระถางนี้นะคะป้ายชมพูสวยๆนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะ วันนี้คัดมาให้เลยท่านผู้ชมค่ะสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะ อ่ะต่อไปค่ะมากันที่หนุมานประสานกายนะคะหนุมานประสานกายนะคะเอาไปอัพกระถางเลยนะท่านผู้ชมป้ายแล้วสวยๆนะคะเอาไปที่หก อ่ะท่านผู้ชมอันนี้หนุมานประสานกายหกร้อยบาทรวมส่งนะคะ ต่อมาท่านผู้ชม <laughs> น้องแกงส้มวันนี้น่ารักที่สุดในโลกเลย ใครอยากได้ชัยชนนะคะแบบแดงๆจึ้งๆแบบ หลอดใหม่ก็คือแบบท่านผู้ชมดูนี่ นะคะแต่ต้นเขาไม่สูงมากนะท่านผู้ชมประมาณนี้นะคะเนาะจะไม่ตจะต่างกับข้างหลังข้างหลังเนี่ยจะแดงแต่ว่ามันแบบ คือมันสูงอันนี้คือจะแดงแดงโหดนะคะอันนี้สามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะท่านผู้ชมค่ะ แบบนี้มีกระถางเดียวนะคะสามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะ อ่ะประมาณนี้ท่านผู้ชมเขาจะไม่สูง โอ้ แกงส้ม <laughs> อ่ะแต่ถ้าใครอยากได้ฟอร์มสูงๆนะคะก็ป้ายเหมือนกันนะคะ อันนี้ท่านผู้ชมเอาไปที่สามร้อยบาทรวมส่งนะคะ สามร้อยบาทรวมส่งกระถางที่หนึ่งนะคะ อ่ะอันนี้ไฟให้สามร้อยบาทรวมส่งเหมือนกันนะคะเพราะว่าใบมีตำหนิตรงนี้นะคะแจ้งก่อนนะ สามร้อยบาทรวมส่งนะคะต้นใหญ่ๆเลยนะคะต้นที่สอง อ่ะใครสนใจเทพเทวฤทธิ์นะคะ วันนี้แกงส้มนะคะช่วยงานเต็มที่นะคะ ไม่ก่อกวนอยู่แล้วเนาะเจ้าหมูน้อยเจ้าหมู อ่ะเทพเทวฤทธิ์ท่านผู้ชมไซส์ตั้งแม่เลยนะคะใหญ่มาก ต้นใหญ่ๆเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะใครสนใจนะคะเอาไปที่สี่ร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะเดี๋ยวเทียบกับกรรไกรให้ดูนะคะ จุง ประมาณนี้ท่านผู้ชมนะคะสี่ร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะ เทพเทวฤทธิ์เนาะใครสนใจโทรมาได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ เก้า หก หก หนึ่ง เจ็ดนะคะท่านผู้ชมค่ะ โอ้แกงส้ม อ่ะต่อมาท่านผู้ชมนางวิชุดานะคะ นางวิชุดานะคะเป็นต้นไม้ ที่เขาเลี้ยงไปเรื่อยๆเขาจะกัดสีนะคะ ไปแล้วค่ะท่านผู้ชม อ่ะนางวิชุดานะคะกัดสีชมพูแบบนี้นะท่านผู้ชม ต้นนี้นะคะเอาไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะมีอยู่สองกระถางอีกกระถางหนึ่งอยู่ในตู้นะคะ อันนี้คือคัดมาให้เลยท่านผู้ชมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะ ต่อมานะคะบันดาลทรัพย์ บันดาลทรัพย์ไม้แยกหน่อนะคะใครชอบใบสีแบบบอนสีแบบหน้าเข้มๆแบบนี้นะคะคือเขาเป็นไม้แยกหน่อมันก็เลยหน้ามันก็เลยชัดนะคะ อันนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งท่านผู้ชมค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะ อ่ะมาทางนี้ก่อนท่านผู้ชมหลวงพ่อพูนนะคะ หลวงพ่อพูนนะคะอันนี้เอาไปที่กระถางละ สามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะ สามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะหลวงพ่อพูนนะคะ อ่ะนางรากสดเทวีนะคะท่านผู้ชมค่ะ อ่ะมีสองกระถางเนาะกระถางนี้ นี่ค่ะไม้แยกหน่อนะคะไซส์ตั้งแม่เลยอะท่านผู้ชมเอาไปเปลี่ยนกระถาง น่าจะกระถางหกกระถางอะไรที่มันใหญ่ๆเลยอันนี้กระถางสี่ท่านผู้ชมค่ะ นี่นะมีอยู่สองกระถางอันนี้ไม้ผ่าหัว อันนี้เอาไปที่สามร้อยบาทรวมส่งนะคะนี่ค่ะ สามร้อยบาทรวมส่ง นี่ค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวรอหลอดใหม่เขานะนี่ค่ะต้นโตๆเอาไปเปลี่ยนกระถาง สามร้อยบาทรวมส่งต้นที่หนึ่ง อันนี้เป็นไม้แยกหน่อไซส์ตั้งแม่ท่านผู้ชมค่ะป้ายสวยๆเข้มๆใครชอบสายแบบป้ายดุๆดันๆต้นใหญ่ๆนะคะอันนี้เอาไปที่กระถางละห้าร้อยบาทรวมส่งนะ ห้าร้อยบาทรวมส่งนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะใหญ่จริงๆนะคะห้าร้อยบาทรวมส่งนะคะ อ่ะต่อมาทางนู้นท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือธิดาแม่กลองนะคะธิดาแม่กลองกระถางใหญ่ๆนะคะ ใหญ่มากๆเลยเอาไปเปลี่ยนกระถางเอานะคะ เอาไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะ แล้วก็มาทางนี้ค่ะ รัศมีเงินนะคะ รัศมีเงินท่านผู้ชมเอาไปอัพกระถางเอานะคะใกล้จะล้นกระถางสี่แล้ว ป้ายแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะ รัศมีเงินเอาไปกระถางละสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะ ต่อมาค่ะเหลืออสงไขยแล้วก็เหลือชมพูทวีปนะคะท่านผู้ชมค่ะ อสงไขยมีสองไซส์นะคะ ไซส์แรกนะคะท่านผู้ชมไซส์นี้นะคะ ป้ายโหดๆนะคะ หลอดใหม่ตั้งตรงดิ่งเลยท่านผู้ชม ป้ายโหดๆนะคะ กระถางสี่เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยท่านผู้ชม กระถางนี้เอาไปที่สามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะ ไปอัพกระถางเอานะสามร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง ต่อมาค่ะชมพูทวีปนะคะ ป้ายโหดๆต้นโตๆ สูงๆเอาไปอัพกระถาง ท่านผู้ชมขาชมพูทวีปต้นนี้นะคะ เอาไปที่กระถางละสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งท่านผู้ชมคะวันนี้มีบอนสีสวยๆเยอะเลยนะคะ ราคารวมส่งถ้าใครสนใจนะคะ โทรมาหาฝ้ายนะท่านผู้ชมนะคะสำหรับวันนี้นะคะฝ้ายจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะกับบอนสีสวยๆ สวยมากท่านผู้ชมค่ะ เป็นบอนสี อี พี ราคารวมส่งให้นะคะ ฝ้ายก็จะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ส่วนใหญ่จะเป็นไซส์ตั้งแม่นะคะท่านผู้ชม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ